ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ แม่มข่อยคือว่ามีศูนย์นำหมู่เนาะบัดนี้ <laughs> ซ่อนกันตัวไหนค่ะท่านผู้ชม
ชนกันที่สอง
ชนกันที่สอง ตัวที่สามล่ะเท่า
ตัวที่สามนี่
ตัวที่สาม
ครับ
เอ่อโอ้ตัวที่สองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้ สองสองสองมีสามสำนัก ค่ะสำหรับตัวที่สองนี่ แยกบ่ออกค่ะท่านผู้ชม สามสาม สามสามเนาะ
ครับ
แปดแปดค่ะ สองสำนักนี่เพิ่น เพิ่นส้นกันศูนย์ศูนย์หรือบ้านเท่าข่อยบ่มีศูนย์
ครับ อืม
สรุปง่ายๆก็จะมี เอ่อสอง แปด สอง แปดสาม
ศูนย์
ศูนย์สี่ตัว มันมันมันซ่อนกันสลับฟันป่าไหมคะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะถ้าถ้าสิว่าจั่งซี้
ถ้าถ้าจะว่าส้นตัวเดียวก็คือสองนะครับผม ถ้าฟันปลาขึ้นน้ำเชี่ยวาก็จะมี